เรามาให้
แต่ส่วนใหญ่ตัวใหญ่ๆเนี่ยใจดี แต่พวกตัวเล็กๆเนี่ยกลับร้ายกว่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ปีไม่ได้ผู้ชายปีใจดี พอแล้วเยอะเกินไปตายรับสยิว
ลงอะไรด้วย
มึงบอกหน้าด่าปุ๊บกูสยิวเลยอ่ะ
บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวย
เดี๋ยวจะว่าเป็นงานอาร์ตไปเลยดีกว่า จากเข็มกัดเราเป็นอย่างอื่น
ตอนนี้นะคะภาพเสร็จแล้วทุกคนอยากเห็นไหมคะว่าบทสรุปของภาพวาดเนี้ยเกมนี้คุณจะชนะหรือเปล่านะคะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3อ้าวปีตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ซอยอารี3เหรอ
อารีซอย3ไม่ได้มาย่านนี้นานหรือยัง
10 กว่าปีอ่ะกันเนาะ
แต่วันนี้จะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นเป็น feel แบบ street food ก่อนระวังรถนะครับ
พี่อยากกินแบบก็เลย original อ่ะ
ได้
แบบ original ญี่ปุ่นเลยอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เมืองไทยมันดัดแปลง
เดี๋ยวลองวันนี้ดูนะครับว่าอร่อยไหม
ให้สอ ให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยถ้ารู้ว่าเสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ
อะไรที่แบบคนมาแล้วกินเยอะมาก
จะเป็นโฮมากุโระสามส่วน
โอ
ชุดให้ญ่มีไหม
มีค่ะชุดใหญ่
ที่มีกุ้งเกิ้งอะไรหมดเลยอ่ะเอาชุดปั่นดินรวมเลยเอาชุดใหญ่สุดอ่ะอันนี้ใช่ไหมเอานี้มาเลยนะ
Okay.
โอเคขอบคุณมากนะครับ
จับมาสัก10 กว่าอย่างก็พอมั้งนะพี่ก็อย่างเงี้ยเวลาสั่งอะไรต้อง10 กว่าอย่าง
เอาดูกระเพาะลูกๆปีแต่ละคนสิ
ก็ใช่สิ
<laughs>
มาได้ทีก็กินดีๆ นะ
เต้นเก่งมาก
สูงเท่าไหร่อ่ะเจ๊
ปีมันเต้นเก่งมากเลยนะ
ฮะ ไม่หนักอ่ะหนักเท่าไหร่ ใหญ่มากนะตัวใหญ่
เออใหญ่ <laughs> แล้วปกติ52หรือ56
ตายแล้วมึงไปถามอะไรเขา
ปีไปญี่ปุ่นมาล่าสุดเมื่อไหร่
4 ปีแล้วนะไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ
อ้าว
ไปทีไรกูชิบหายทุกที
ทำไม
หมดทีนึงหลายสิบล้าน
ผู้ชายญี่ปุ่นอะ taste ดีไหมปีเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ผู้ชายญี่ปุ่นถ้าพูดเนี่ยแต่งตัวดีชายนะดูเหมือนเกย์ทุกคนเลยปีไปก็คิดว่าปีเป็นผู้ชาย จริงๆชายประเทศเขาแต่งตัวทาเล็บทาคิ้วกันคิ้วว่า
หรอ
แล้วก็ตัวเล็กๆใช่ไหมแล้วจูงมือผู้หญิงอ่ะแล้วหอมแก้มกันกูตกใจเลยตายละเหมือนน้องสาวไปจูบกับผู้หญิง
เออ หรอ
กลัวมากไปสิเดี๋ยวไว้พาไป
ปี พาลูกๆไปหมดเลยได้ไหม
ได้
โอ้เลิศ
แต่อยากไปมากญี่ปุ่น
ฟังไว้นะน้องๆเรา
มันที่เที่ยวเยอะ
record ไว้หมดแล้ว อะสเปคปีคนไทยชอบยังไง
เข้มเข้มหล่อๆดาราไทย
อ๋อเข้มๆหล่อๆ
นะ
ชอบเถื่อนๆค่ะ
อ๋อนี่ก็ชอบแบบว่าเทศกิจยาม
อ๋อ ชอบกินของในวังของราชการผิวสีแทนแล้วก็
โฮม
ดุร้าย
โหอย่าดูร้ายสิ แต่ส่วนใหญ่ตัวใหญ่ๆเนี่ยใจดีแต่พวกตัวเล็กๆเนี่ยกลับร้ายกว่า
<laughs>
Okay.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ปีไม่ได้ผู้ชายปีใจดี
ให้สอ ไฮโซ บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยให้รู้เสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ
ร้อนไหมไม่ใช่เดี๋ยวกูคายมาเลยนะ
ลิ้นขาด อุ๊ย
เอาแบบนี้เลย
อุ๊ย อุ๊ย โอ้ my god อุ๊ย อ๋อ
ต้องหันไปได้ไหมฟัง
แซลมอนย่างฟางค่ะ เขาบอกว่าจะให้จิ้มกับเกลือนี้ค่ะ มันจะได้รสชาติ original เลย
อืม
หอมฟางไหมคะ
ได้กลิ่นเลยแบบกลิ่นฟางกลิ่นแบบเผาเหมือนกลิ่นหญ้าฟาง
เป็นแบบเฟฟางแก้วเลยปะคะ
กินแล้วเหมือนตัวลอย
นี้ข้างในจะเป็นไส้ครีมกุ้งค่ะ
อ๋อโอเค อืม ขอที่ช่วยหน่อยนะ
เป็นปกติค่ะ กินกินก็จะมีหกหกเลอะๆอย่างนี้แหละค่ะ
นิสัยฉันเป็นอย่างเงี้ย
รีบ รีบทุกเรื่อง
夏のパーティーで声をかけ
จะเป็นตรงเปยากิค่ะ
หมดเลย
ข้างในจะเป็นไส้กะหล่ำปีแล้วก็ไส้หมูค่ะ
อืม
ปีเอาตรงกลางเลย เอาตรงกลางเลย
อืม
เนื้อสัมผัสเป็นไงคะ
กรอบกรุบอร่อยหมดเลยกินดูสิโหเทมปุระที่นี่โตเบลเลอร์เทอร์เลยดูสินะ อืม โตเบลเลอร์
อืม
เลิศมากปกติแค่ครึ่งเดียวเองนะ คิดดูสิ
อร่อย
เนาะเทมปุระอะไรว่าตัวใหญ่ขนาดนี้
อร่อยจริง
อุ๊ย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 
คีบยังไงให้ไม่อยู่ในจานเป็นความสามารถพิเศษนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบ
ใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้ค่ะ ชื่อว่าชาลิชิซูชิฝีมือคุณแม่ค่ะ
อ๋อโอเค้
โอ เลิศนะเขามี story ด้วยนะ ไม่ใช่ใครจะมาทำก็ได้นะ เป็นสูตรคุณแม่ทำอ่ะปีชิมแล้วก็รีวิวให้กับ FC ดูหน่อย ว่าเป็นยังไง ร้านนี้ถือว่าให้ผ่านนะปีอร่อยเนาะ
ผ่านอร่อยมาก
เป็นร้านลับเล็กๆ
อืม
ใครดูอยู่ก็ตามมาลองทานลองชิมกันได้นะครับ อาหารไวแล้วก็ร้านสะอาดแล้วก็อร่อยทุกเมนู portion คือ
อร่อยมาก
portion เหมือนร้านตามร้านใหญ่ ๆ เลยนะ
夏のパーティーで声をかけ
อันนี้คงบอกอะไรไม่ได้นอกจากความสด ความสดเท่านั้น วัดกันที่ความสด เพราะว่าจริงๆแล้ววัตถุดิบมันก็ไม่ได้ปรุงอะไรมากมายเนาะ อยู่ที่การเก็บรักษาแล้วก็ความสดของร้านใครร้านมันอะไรเงี้ย ชิมดูให้ดูนะคะ
เดินไหมลูก
สดจริงปี เนื้อนุ่ม นุ่มแบบละลายในปากเลยทุกคนพอกินเข้าไปปั๊บรู้เลยว่าอย่างเงี้ยสดจริง
อันนี้จะเป็นยากิโซบะหมูค่ะ
อ๋อยากิโซบะหมู มาเดี๋ยวไปจะลองชิม
เอามาแย่งหน่อยสิลูก
อ่ะปียังไม่ได้กินหรอ
ยัง
<laughs> ยากิโซบะหมูที่เนี่ยรสชาติเป็นยังไง อุ๊ย
อืม
เป็นไงครับปี
อร่อย
เส้นมีความแบบหนึบๆนิดนึงอร่อย
ข้าวด้งแซลมอนค่ะ จะเสิร์ฟเป็นเซตจะมีน้ำซุปด้วย
อืม
อีก feel หนึ่งอีก
ดี
feel หนึ่ง
เนื้อปลาเขาจะมีความไปหมักซอสก่อน
ดอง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 
ดองดองใช่ไหมปีดอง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  จริงๆแล้วที่เนี่ยราคาจับต้องได้นะปีไม่แพงมากจนเกินไปดูดิ80 90 120 200 300
ถูกมาก
ต่อให้ปลาเซตใหญ่เขาก็พันหน่อยๆ
นิดเดียว
ซึ่งถ้าเป็นร้านอื่นก็อาจจะ 2,000 up แล้วปีถ้าเซตเนี้ย
ใช่ใช่
อย่างชุดเนี้ย600กว่าบาท
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นร้านอื่นที่เป็นแบบร้านใหญ่อ่ะ 1,900
อะไรก็แล้วแต่ของต้องอร่อย
ใช
ของต้องดีแต่เนี่ยเขาใช้ของดีหมดเลย
่ เนี่ยพิซซ่าญี่ปุ่นก็มี
อืมเดี๋ยวเมนูก็เยอะนะเนี่ยสั่งมาที่เดียวเองนะ
สรุปคือร้านนี้ให้ผ่านไหมครับ
ผ่านซิ
แล้วแนะนำให้แฟนคลับมากินไหม
เดี๋ยววันหลังมากินอีกก็แนะนำเลยนะคะทุกท่านมาไม่ผิดหวังเลย cozy แล้วก็ บริการไว ก็สำคัญอร่อยทุกอย่างเลยไม่มีอะไรติเลยร้านนี้
ใช่ครับผม
ให้คะแนนก็ 9.9 เต็ม 10
เลิศปะมือ สำหรับร้านไหนที่อยากให้คุณชัยไปบุกนะคะติดต่อที่น้องพลอยได้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับผมและสำหรับร้านนี้นะครับชื่อร้านวาระวาระนะครับผม
อ่า จำไม่ยากนะวาระดิถีความสุข
<laughs>
วาระวันเด็ก
เออ
วาระอะไรเกี่ยวกับโชคดีมีชัยเนาะ
ใช่
นะจำง่ายมากเลย
คอนเซ็ปต์เขาคือไม่ว่าจะวาระไหนก็มาได้หมด
อืม
ซึ่งร้านอยู่ตรงนี้ครับก็อยู่ตรงข้ามกับซอยอารีซอย3นะครับผมฝั่งตรงข้ามเนาะเลยร้านไปนิดนึงนะจะมีลานจอดรถบริการอยู่ชั่วโมงละ30 บาทใครที่กำลังมองหาร้านอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อย feeling mood and tone ได้ก็ลองมาทานกันที่ร้านนี้ดูนะครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เซซิแมซิซีนี่นะนี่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 นะตื้อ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 
มีความสุข อยู่ใกล้พวกมึงกูจะเริ่มกิน
ตื้อตื้อ ชีวิตหมื่นล้าน เป็นยังไงกันบ้างครับร้านลับๆที่เราพามาแต่ว่าร้านลับยังไม่หมดแค่นี้นะเดี๋ยวแป๊ะจะพาไปต่อกันอีกที่หนึ่งแต่ตอนนี้คุณแม่ก็คือแอบหนีไปเปลี่ยนชุดแล้วงั้นเดี๋ยวแป๊ะขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านลับร้านต่อไปไปดูกันเลย
หายให้สอ หายให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยให้รู้เสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อ้วน
แต่รองเท้าคู่นี้หนูว่าไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เดินเซบ่อย
ไม่พี่เดินเซเพราะพี่ งิงงิง
เนี่ยเดินอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย
ปีงิงงิง
บ้านศิลปินอุ้ย
แล้วก็เป็นคนชอบเดินเตะโน่นเตะนี่อยู่แล้วไง
คือถ้าเป็นคนอื่นอ่ะแบบที่เขาสายแบรนด์เนมกันเขาใช้ของกันนะเขาก็จะระวังระวัง
ว้ายไม่ใช่ปีหรอกมาระวงระวังอะไร
อันนี้คือเราใช้มันจริงๆเนาะ
คือเราเป็นคนเอาไว้ใช้อ่ะไม่ซื้อมาแบบโอ้โห
Okay.
เหมือนกับมีลูกคนหนึ่งอย่างเงี้ยสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
จีบเล็บเก็บบุปผา
เรามา
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
สร้างตำนานตลอด อ่ะจับดีๆนะคะ เลิศ
หมดแล้วเหรอ มากินกันเลยลูกมา ให้อาหารปลา
ปลาก็ต้องตามไม่ทันนะเพราะว่ารีบทุกเรื่องให้อาหารปลาก็รีบรีบยันจะให้อาหารปลา
หายให้สอ หายให้สอบอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวยให้รู้ว่าเสียด้วยเขาไม่เล่นหวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ
อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เรามาเที่ยวกันที่ตลาดน้ำไม่พอเราก็จะมี challenge มาให้คุณชัยเล่นเหมือนเดิม งานนี้จะเป็นการวัด skill ความ artist ความศิลปินของปีว่าอยู่ในสายเลือดจริงหรือเปล่า
Okay.
เชิญอาวุธลงมาเลยวันนี้ปีจะต้องออกแบบเครื่องเพชรเดี๋ยวเรามาทายกันดีกว่าว่าปีวาดเป็นต่างหูหรือเป็น choker เพชรหรือว่าจะเป็นสร้อยหรือจะเป็นแหวน feeling เหมือนแบบเหมือนอากงอ่ะที่อากงวาด
<laughs> เหมือนอากงเดี๋ยวตีเลย
อุ๊ย ฉันพอเดาออกละ ฉัน
คือ
เห็นโครงมาน่ะฉันรู้แล้วมันเหมือนชิ้นหนึ่งที่บ้าน
อะไร
หนูว่าแล้ว
ตอแหลตอแหลตอแหล
มันเป็นเด็กผู้หญิงมัดแกะนะคะ
ไม่ใช่บ้า นี่คือใบไม้ดูออกไหม
ดูออกว่าใบไม้
แล้วเนี่ยดูออกไหมคืออะไร
แมลงเต่าทองค่ะ
อีนี่เก่งเป็นแมลงสองตัว
อันนี้เป็นแมลงเพศอะไรบ้างคะ
กระเทย
จินตนาการแบบเครื่องเพชรอย่างเงี้ยออกมาเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
เด็กๆก็คิดแล้วแหวนเหวินจี้เจ้อ
คือมันเห็นภาพขึ้นมาในหัวเลยเหรอ
แต่เป็นคนวาดไม่สวยนะ เดี๋ยวจะว่าเป็นงานอาร์ตไปเลยดีกว่าจากเข็มกัดเราเป็นอย่างอื่น
อันนี้คืออะไรคะ
เป็นลายผ้า
ลายผ้าลายผ้าภายใต้แบรนด์จูเกลี
สุดท้ายจะตีตลาดแถวแถบไหนบ้างคะ
อ๋อหนองหมาวอ ไม่ติดอ่ะ
ปกติอ่ะเขาใช้สีหนึ่งกันเสร็จเขาต้องล้างแปรงก่อนไงปี
กูไม่อ่ะ
ที่ลูกๆกวนนี้ไม่เป็นเกมนะคะเราทำลายสมาธิของ artist ไปด้วย
อืม นางมาลาย
<laughs> อะไร
เห็นไหม
อ่ะกลับด้านดูด้วย
ต้องมองมุมไหนอะคะ
เห็นไหม ดูออกไหม
ว่างๆนั่งวาดรูปเล่นในห้องสคอยอ่ะ
อย่าหวังเลย
ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เอารูปนี้ไปเพ้นผ้าเรายังสามารถไปทำเป็นเครื่องประดับได้อยู่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
หายให้สอ หายให้สอ บอกให้รู้เขาไม่ใช่ม้วนในอวย
ตอนนี้นะคะภาพเสร็จแล้วทุกคนอยากเห็นไหมคะว่าบทสรุปของภาพวาดเนี้ยเกมนี้คุณจะชนะหรือเปล่านะคะมาดูพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3
ก็เป็นภาพแบบแนว abstract
ทาดา
ให้เดาว่ามีอะไร อยู่ในนี้ ลองดูว่าเป็นอะไรลับลวงพรางเส้นนั้นหมายถึงอะไรจุดนี้หมายถึงอะไร การวนการเวียนคืออะไร แต่มันก็คือศิลปะจากใจค่ะเอาตีลังกาด้วย เอาแบบขวางด้วยตีฝั่งนี้ด้วย ตีฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ตีฝั่งนี้ด้วยใครอยากคอมเมนต์พิมพ์มาเลยเนาะ
challenge ต่อไปนะคะ
แต่สวยอ่ะดูสิพี่ชอบ
challenge ต่อไปคุณชายจะต้อง present ภาพนี้ให้
นี่อยากไปทำเป็นผ้าพันคอ
ยังไม่ฟังกติกาหนูเลยอะ <laughs> กติกาฟังนะคะเกมต่อไปปีจะต้อง present ภาพนี้นะคะให้เหมือนกับ present เพจ content เพจที่บ้านปีค่ะปีค่ะลูกมีพิซซ่ามาเสิร์ฟค่ะ
พิซซ่าไม่ใช่พิซซ่าหรอกฝีมือดิฉันเอง แล้วก็ภาพนี้ค่ะเป็นแนว abstract ตอนนี้มาเฉลยกันว่าสื่อความหมายถึงอะไรสีแดงที่เราแต้มแต้มแต้มเนี่ยคือพลังบวกพลังความโชคดี ส่วนที่วนเนี่ย หมายถึงว่าความเปลี่ยนแปลงของ power เนี่ย มันมีการวนเวียน เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันไม่ still นะคะแล้วก็อันนี้นะคะ สีเขียวหมายถึง ความเขียวชอุ่ม เช่นดอกหญ้าใบไม้ สีดำหมายถึงว่าชีวิตเราต้องมีคำว่าขมขื่นบ้าง แต่คำว่าขมขื่นนั้นก็ยังมีการ สูงขึ้นลงต่ำแล้วก็ที่คุณเห็นกีบใบไม้หรือแมลงนั่นหมายถึงว่ามันคือหนึ่งในโลกนะคะคำว่า เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งตัดก่อน ได้ละรวมหมดนี้นะคะหมายถึง Earth ค่ะคำว่า environment A หมายถึง animal R หมายถึง river ตัว T หมายถึงต้นไม้ tree ตัว H หมายถึง human เพราะฉะนั้นโลกเรานี้ประกอบออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ในภาพนี้ เห็นไหมคะ
ไม่น่าเชื่อ
แล้วก็มันยังบอกด้วยนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มีการเคลื่อนไหว มีพลังงาน
อืม
ทุกอย่างไม่ still เลย
อืม
มีแกว่งมีม้วน อยู่ในนี้หมดเลย
มีหน้า มีหน้า Earth มันถึง quake มันจึงเป็น
ใช่
earthquake
Earthquake โลกแตกค่ะ <laughs> แล้วถ้ามองขยายไปเห็นไหมคะ Chuchai The Universe ค่ะ
เออ
Chuchai The Universe จักรวาลของชูชัย รวมตัวกัน 9 ฉาก 9 ภาพ
แล้วให้ปีอธิบายรูปใช่ค่ะ
อย่างนี้
แล้วก็ให้
เอาไปเดี๋ยวเขาก็รู้หมดสิ
เดี๋ยวอันนี้เรายังไม่ออนค่ะ
พูดใจแล้วสยิว ยิ่งดูยิ่งสวยนะภาพนี้ชอบมากเลย
อ่ะ ขายไหมหรือจะเก็บ
ไม่ขายเก็บไว้เดี๋ยวปีจะปริ้นออกมาทำเป็นพวกผ้าพันคอ
อันนี้ไม่ขายนะคะแต่ว่าลูกจะแอบเอาไปประมูลถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ใต้
Okay.
แล้วก็เราดูนะคะมันเป็น
คลิปด้วยนะคะ
9 เวอร์ชันอย่างที่บอกนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตรงนี้ ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ กองขยะดูดีๆ ก็ยังมีศิลป์
อุ้ย คุณแม่คะลงหน้าด่าค่ะ
พอแล้วเยอะกันไปอุ้ยตายแล้วสยิว
ลงอะไรด้วย
มึงบอกหน้าด่าปุ๊บกูสยิวเลยอ่ะ
ของแท้ต้องมีลายเซ็นด้านหลังเท่านั้นถ้าใครจะก๊อปไปนะคะไม่มีลายเซ็นด้านหลังก็แปลว่าไม่ใช่นะ เลิศลายเซ็นเซ็นเหมือนทุกครั้งเลยค่ะเหมือนมาก
Okay.
แต่นี่รู้สึกเหมือนยันเนาะเหมือนยันกันผีนิดหน่อย นะดาบหน้าทอง
และ EP นี้นะครับก็เสร็จทุกภารกิจหมดแล้วเรียบร้อยเนาะทั้งไปเดินกินเที่ยวตลาดนงตลาดน้ำอะไรของเราเรียบร้อยแล้วก็จบด้วยเกมของคุณชูชัยวันนี้ลูกๆโหวตให้คุณชูชัยผ่านค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ความหมายของภาพล้ำลึกเหลือเกินนะคะดำลงไปใต้ทะเลก็ยังหาความหมายแบบนี้ไม่ได้นะคะ โอเคถ้าเกิดว่าใครอยากไปเที่ยวกับคุณชูชัยแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์ด้านใต้มาเลยว่าอยากให้คุณชัยพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปกินที่ไหนนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Chuchai The Universe ด้วยนะฮะแล้วภาพที่คุณชัยวาดวันนี้ใครเห็นเป็นตัวอะไรกันบ้างเห็นเป็นเส้นอะไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอยากเห็นจินตนาการของทุกคนว่าเหมือนกันไหมนะฮะอย่าลืมติดตามรายการ Chuchai Hi Show กันด้วยนะครับในช่อง Chuchai The Universe แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP ถัดไปว่าจะพาไปเที่ยวไหนเป็นหลันลาที่ไหนกันนะฮะใน EP ถัดไปกับรายการ
Chuchai Hi Show
ไฮโซ
Chuchai Hi Show
เขาไม่ใช่ม้วนในอวย
เอาใหม่กระเสียงด้วย1 2 3
Chuchai Hi Show
ไม่อวดไม่อ้อนละไฮโซกว่าใคร
อย่างนี้ เอาไปเดี๋ยวเขาก็รู้หมดสิ
ไฮโซ
อุ้ยตายแล้วสยิว